ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะคุ้นเคย แต่ก็อาจจะยังเข้าใจไม่ครบถ้วน นั่นก็คือเรื่อง LDL คอเลสเตอรอล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปกติเวลาเราเห็นผลตรวจสุขภาพเนี่ย เราก็จะเห็นแค่ค่า LDL เป็นตัวเลขณวันนั้นเลยใช่ไหมครับ แบบ snapshot
ใช่ค่ะ เหมือนถ่ายรูปแปะไว้
แต่แหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้เขาเสนอให้มองต่างไปนิดหนึ่ง คือมองให้มันเป็นพลวัต dynamic นะครับ ว่าสูงแค่ช่วงสั้นๆ อาจจะโอเค แต่ถ้ามันสูงค้างนานๆ อันนี้น่าจะต้องมาดูกัน
อืม ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่อง LDL แล้วก็ค่าที่เกี่ยวข้องกันอย่าง ApoB ด้วยโดยเฉพาะเลยนะคะ ในกลุ่มคนที่ทานแนว low carb หรือคีโตเนี่ย ข้อมูลน่าสนใจมาก
ครับ เราจะมาดู 3 ขั้นตอนสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึง คือการสร้าง LDL ขึ้นมา การเดินทางของมันในเลือด แล้วก็การที่ร่างกายเอากลับไปกำจัด
เป้าหมายคือเพื่อให้เข้าใจจริงๆ เนาะว่าทำไมมันสูง แล้วปัจจัยเสี่ยงจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่เห็นเลขสูงแล้วตกใจหรือเห็นเลขสูงแล้วบอกว่าดีเสมอไป
ถูกต้องค่ะทำความเข้าใจไม่ใช่แค่กลัวหรือด่วนสรุปไปทางใดทางหนึ่ง
โอเคค่ะ งั้นเริ่มเลยไหมคะ ประเด็นแรกที่ว่า LDL มันไม่ใช่ค่าตายตัว ต้องมองเป็นพลวัตแล้วก็ระยะเวลาที่มันอยู่ในร่างกายนานแค่ไหนสำคัญกว่าแค่ค่าสูงต่ำณตอนนั้น แหล่งข้อมูลเขาใช้คำว่า เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป น่าสนใจดีครับ
ครับ มาดู 3 ขั้นตอนนี้นะครับ ที่มันกระทบระดับ LDL ApoB แล้วก็ความเสี่ยงด้วย ขั้นแรกเลย เกิดขึ้น หรือว่าการผลิต ส่วนใหญ่ก็ที่ตับครับ
ที่ตับค่ะ
ค่ะ เกิดจากว่ามีพลังงานในรูปไขมัน โดยเฉพาะตัวไตรกลีเซอไรด์หรือ TG เนี่ยมากเกินไปที่ตับ อาจจะเพราะกินเยอะไป กินผิดประเภท หรือแม้แต่ตอนที่ร่างกายเราสลายไขมันเก่าออกมาใช้เยอะๆก็ตาม
ครับครับ
พอ TG มันเยอะ ตับก็เลยต้องสร้าง VLDL ออกมา VLDL นี้เหมือนเรือขนส่งไขมันครับ พอมันสร้างออกมาเยอะ LDL ที่เป็นผลพ่วงต่อมา มันก็จะเยอะตามไปด้วย อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้นทางมาจากพลังงานไขมันที่ตับเยอะไป ตับเลยสร้างเรือ VLDL ออกมาเยอะ แล้วมันก็กลายเป็น LDL เยอะตามมา โอเคครับ แล้วขั้นตอนตั้งอยู่ล่ะครับ ตอนที่มันลอยอยู่ในเลือดเนี่ย อะไรทำให้มันค้างอยู่นานขึ้นครับ
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ คือระยะเวลาที่ LDL มันลอยอยู่ในเลือด หรือที่เขาเรียกว่า plasma residence time PRT เนี่ยแหละค่ะ ที่มันสัมพันธ์กับความเสี่ยงโดยตรงเลย
PRT ยิ่งนานยิ่งเสี่ยง
ประมาณนั้นค่ะ ปัจจัยที่ทำให้มันอยู่นานขึ้นก็เช่นถ้า LDL มันมีขนาดเล็กแล้วก็แน่น ๆ ที่เรียกว่า small dense LDL หรือ type B เนี่ย มันจะเคลื่อนที่ช้ากว่า แล้วก็มีแนวโน้มจะมุดเข้าผนังหลอดเลือดได้ง่ายขึ้น
ครั
หรือถ้าในร่างกายมีภาวะอักเสบเรื้อรังอยู่ เช่นจากดื้ออินซูลิน เบาหวาน หรืออาจจะสารพิษอะไรต่างๆ มันก็อาจจะทำให้ LDL ที่เข้าไปในผนังหลอดเลือดแล้ว ออกมาได้ยากขึ้น เหมือนติดกับอยู่อย่างนั้น
อ๋อ การอักเสบก็เกี่ยวด้วย
เกี่ยวมาก ๆ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือการวัดค่า ApoB อันนี้จะช่วยบอกจำนวนอนุภาคของ LDL ทั้งหมดเลย ถ้าจำนวนอนุภาคเยอะ แล้วแต่ละตัวก็อยู่นานด้วย แบบนี้ความเสี่ยงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก
เข้าใจแล้วครับ คือทั้งจำนวนอนุภาค ApoB และระยะเวลาที่มันอยู่ PRT นี่คือหัวใจสำคัญเลย แล้วขั้นตอนสุดท้ายครับ ดับไปหรือการเก็บกลับ
ค่ะ ขั้นตอนนี้คือการที่ตับเนี่ยดึงเอา LDL กลับไปกำจัดทิ้ง โดยใช้ตัวรับบนผิวเซลล์ตับที่ชื่อว่า LDL receptor
ตัวรับ LDL
ใช่ค่ะ ถ้าตัวรับเนี้ยทำงานได้ไม่ดี หรือมีจำนวนน้อยลง การจะดึง LDL กลับไปทำลายที่ตับ มันก็จะช้าลง LDL ก็เลยค้างอยู่ในระบบนานขึ้นไปอีก
สรุปคือวงจรทั้งหมดเลย ตั้งแต่ผลิตเยอะไป หรือระหว่างทางมีปัญหาติดขัด หรือปลายทางเก็บกลับได้ไม่ดี ล้วนทำให้ LDL มันอยู่ในเลือดนานขึ้น PRT สูง แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือ ASCVD
ถูกต้องค่ะ ต้องมองให้ครบทั้งวงจรเลย ไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่ง
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยด้วยเฉพาะชาว low carb หรือคีโตทำไมบางคนทานแบบนี้แล้ว เอ๊ะ LDL มันสูงขึ้นล่ะครับ แหล่งข้อมูลเขาบอกว่าช่วงแรก ๆ ที่ปรับตัวเนี่ย ร่างกายเปลี่ยนมาใช้ไขมันเป็นหลัก ก็อาจจะมีการสร้าง VLDL เพื่อขนส่งไขมันมากขึ้น อันนี้ปกติใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ช่วงแรก ๆ ของการปรับตัวอาจจะเป็นแบบนั้นได้ คือร่างกายต้องขนส่งไขมันที่สลายออกมาหรือที่เรากินเข้าไปมากขึ้น
ครับ
แต่กับดักที่ข้อมูลนี้เขาชี้ไว้ก็คือว่า บางทีเราอาจจะด่วนสรุปไปว่า อ๋อ สูงแบบนี้ปกติไม่เป็นไรสำหรับชาวคีโตชาว low carb
อือฮึ
แต่จริง ๆ แล้วความผิดปกติที่ทำให้ LDL สูงค้างเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้แม้ว่าจะทาน low carb นะคะ
อ้าว ยังไงครับ
ก็เช่นข้อแรกเลย คือเรื่องการผลิต แม้ว่าเราจะลดคาร์โบไฮเดรตลดแป้งน้ำตาลไปแล้ว แต่ถ้าเรายังกินไขมันบางชนิด หรือโปรตีนบางอย่างมากเกินไปหรือผิดประเภท มันก็อาจจะยังทำให้ TG ที่ตับสูงอยู่ดี
อ๋อ ถึงลด carb แต่ถ้ากินไขมันผิดๆ ก็ยังสร้างเยอะอยู่ดี
ใช่ค่ะ ตับก็ยังคงสร้าง VLDL VLDL ออกมาเยอะอยู่ดี หรือข้อ 2 คือเรื่องการเก็บกลับ การที่เราจำกัดคาร์บนานมาก ๆ หรือกินไม่สมดุลบางอย่าง จนฮอร์โมนในร่างกายมันเริ่มรวนเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลเสียต่อการทำงานของ LDL receptor ที่ตับได้เหมือนกัน
ทำให้ตับเก็บ LDL กลับได้แย่ลง
ค่ะทำให้เก็บกลับได้น้อยลง แม้ว่าบางทีอาจจะมีข้อดีอื่น ๆ เกิดขึ้น เช่น LDL อาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้น หรือการอักเสบในร่างกายลดลงก็ตาม แต่เรื่องการเก็บกลับก็อาจจะมีปัญหาได้อยู่ดี
โห แสดงว่าไม่ใช่แค่กิน low carb แล้วจะโอเคเสมอไป แต่วิธีการกินให้ถูกต้องให้สมดุลเนี่ยสำคัญมากจริง
สำคัญมาก ๆ ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาย้ำเลย
ๆ สรุปแล้วเนี่ยแหล่งข้อมูลนี้เขาไม่ได้บอกให้เราแบบว่า เอ๊ะ ไม่ต้องสนใจ LDL ApoB แล้วนะ แต่เขาเน้นให้เราเข้าใจความเชื่อมโยงกับความเสี่ยง ASCVD ให้รอบด้านมากขึ้น ทั้งมุมมองเดิมๆ แล้วก็มุมมองใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องระยะเวลาที่มันค้างอยู่ในเลือดเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องมองอย่างเข้าใจไม่ใช่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งเลย ความรู้ตอนนี้มันยังเป็นเหมือนพื้นที่สีเทาๆนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆ
ครับ
ทางแก้ที่ยั่งยืนจริง ๆ คือแก้ที่ต้นเหตุ
ต้นเหตุ
ค่ะ คือปากปากปากของเรานี่แหละ การปรับการกินให้มันถูกต้องเหมาะสม เพื่อควบคุมทั้งฝั่งการผลิต ไม่ให้มันมากเกินไป แล้วก็ส่งเสริมฝั่งการเก็บกลับให้มันมีประสิทธิภาพด้วย
ไม่ใช่ไปแก้ปลายเหตุด้วยการหาอาหารเสริมหรือยามากินอย่างเดียว
ใช่ค่ะ เพราะแบบนั้นมันอาจจะไม่ได้แก้ทั้งระบบจริง ๆ แม้ว่าคนที่ร่างกายปรับตัวใช้ไขมันได้เก่ง ๆ แล้ว หรือ fat adapted เนี่ย อาจจะมีข้อได้เปรียบเรื่องการอักเสบที่ต่ำกว่า ซึ่งอาจจะช่วยยืดเวลาความเสี่ยงออกไปได้บ้าง
แต่ก็ยังต้องระวังอยู่ดี
ก็ยังต้องติดตามผลในระยะยาวอยู่ดีค่ะ คือไม่ควรวางใจจากข้อมูลแค่แบบปี 2 ปีหรือ 5 ปี 10 ปี ซึ่งมันอาจจะยังบอกอะไรได้ไม่ทั้งหมดจริง ๆสำหรับผลระยะยาวมาก ๆ
ชัดเจนเลยครับ ต้องมอง LDL เป็นพลวัตจริง ๆ ให้ความสำคัญกับระยะเวลาที่มันสูงค้าง โดยเฉพาะถ้ามันนานๆ แม้ว่าจะทาน low carb ก็ตาม แล้วหัวใจสำคัญก็คือ การปรับการกินที่ต้นเหตุนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ ว่าในเมื่อผลกระทบระยะยาวจริง ๆ ของการมี LDL สูงในบางกลุ่มเนี่ย มันอาจจะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน 100%แล้วร่างกายแต่ละคนก็ตอบสนองต่างกันไปอีก
ครับ
เราจะมีวิธีติดตามสุขภาพ แล้วก็ปรับแนวทางการดูแลตัวเองของเราได้ยังไงบ้าง โดยที่ไม่ไปยึดติดกับแค่ค่าตัวเลขณวันที่ตรวจ หรือกฎเกณฑ์อะไรที่มันตายตัวเกินไป เพื่อให้เราเท่าทันกับพลวัตของร่างกายเราเองจริง ๆ ค่ะ